สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้พบกับคุณครูเจี๊ยบอีกเช่นเคยนะคะเราเจอกันในสัปดาห์นี้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง อาหารดีมีประโยชน์ค่ะ เด็กๆคะอาหารดีมีประโยชน์อย่างไรนั้นคุณครูเจี๊ยบมีคำคล้องจองเกี่ยวกับอาหารดีมีประโยชน์มาฝากเด็กๆด้วยค่ะจะเป็นอะไรนั้นเด็กๆคะเรามาฟังกันเลยค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูเลยนะคะ อาหารดีมีประโยชน์ อาหารของเราต้องเอาใจใส่ กินผักผลไม้ กินไข่กินนมกินเนื้อกินปลาแทนยาขมขม กินข้าวกินขนมอบรมเรื่องกิน เด็กๆคะ เรามาท่องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ พร้อมหรือยังคะ หนึ่ง สอง สาม อาหารของเราต้องเอาใจใส่ กินผักผลไม้ กินไข่กินนม กินเนื้อกินปลา แทนยาขมขมกินข้าวกินขนมอบรมเรื่องกิน เด็กๆคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำคล้องจองอาหารดีมีประโยชน์ที่คุณครูเจี๊ยบนำมาฝากเด็กๆในวันนี้นะคะมีอาหารหลายอย่างเลยนะคะเด็กๆอย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยนะคะและก็เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเด็กๆด้วยเช่นกันค่ะ เด็กๆคะสำหรับคำคล้องจองในวันนี้นะคะคุณครูขอฝากเด็กๆนะคะฝึกท่องกันที่บ้านแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอการท่องคำคล้องจองอาหารดีมีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆและคุณครูได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ ก่อนจากกันฝากเด็กๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพจ YouTube ศูนย์เด็กปฐมวัยต้นแบบโรงเรียนอนุบาลมุกดาหารของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเจี๊ยบขอลาไปก่อนค่ะเด็กๆบ๊ายบาย